พี่มะนาวสวัสดีครับ
อ้าวพระพาย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาถึงร้านพี่เลยวันนี้
พอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่กับนาวานิดหน่อยนะครับ
พูดสเครียดเชียว
พี่พนาพอได้ยินเรื่องสัมปทานน่านน้ำของเงือกใช่ไหมครับ
ก็พอได้ยินอยู่บ้าง
ตอนนี้มีมนุษย์ขึ้นมาล่าเงือกบนเกาะ เงือกหลายตนถูกลักพาตัวไปครับ บางตนก็ถึงกับถูกฆ่า ตอนนี้ผมกับพ่อมันตามสืบเรื่องนี้อยู่ แล้วก็พบว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มนุษย์ลุกล้ำสัมปทานน่านน้ำของเงือกครับ พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยครับ โดยเฉพาะกับนาวา พี่พนาครับ ผมอยากมาคุยกับพี่ว่า ต่อจากนี้ครับ ผมจะเป็นคนดูแลเรื่องความปลอดภัยของนาวาเอง
ดูแลความปลอดภัยอะไรครับพี่ประพาย
นาวา ต่อจากนี้พี่จะเป็นคนไปรับไปส่งนาวานะ ถ้านาวาอยากจะไปไหนเนี่ยนาวาบอกพี่ได้เลยนะ ส่วนตอนคืนเนี่ยพี่จะให้เมธดูแลนาวาอีกทีนะ
ทำไมพี่ประพายพูดเหมือนกับว่า กำลังคุมประพฤตินาวาเลยนะครับ
ที่พี่ต้องทำทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่อความปลอดภัยของนาวานะ นาวาอย่าลืมนะว่า คนที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์เมื่อ20 ปีก่อนเนี่ย มันคือตัวนาวาเองนะ พี่ไม่อยากให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับนาวาอีก
แต่ว่า
พี่ว่า เอาตามที่พายพูดเถอะ พี่ไม่อยากเห็นนาวาต้องนั่งเสียใจอีกแล้ว พี่ฝากดูแลนาวาด้วยนะพระพาย
ได้ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับพี่
นาวา พี่มีเรื่องอยากคุยกับนาวาตรงๆหน่อย เรื่องไอ้ภูริศอะ พี่ถามจริงนะ ความสัมพันธ์ของนาวากับไอ้ภู ตอนนี้เป็นยังไง
นาวากับคุณภูริศเราคบกันอยู่ครับ นาวารู้ดีว่าเงือกไม่ควรยุ่งกับมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีความรักกับมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ในฐานะของสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจเหมือนกัน นาวาขอเลือกทำตามหัวใจตัวเองนะครับ
พี่เข้าใจนะนาวา แต่พี่ก็อยากให้นาวา ฟังเหตุผลของพี่กับพระพายด้วยเหมือนกัน อย่างน้อย พี่ก็อยากให้นาวาทำตามที่พายบอกไว้ก่อนน่ะ จนกว่าจะมั่นใจได้ว่า นาวาปลอดภัยแล้วจริงๆ โอเคไหม
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใครมันวุ่นวาย